¿Cómo se dice?
Gracias.
โลกับอีก4ขีดได้ค่ะ
ต้นพริกค่ะเจอเพี้ยลงนะเพี้ยสีดำอะค่ะเลยต้องตัด เสียดายมากเลยอะเยอะเลยค่ะ พริกกำลังแดงเลยอะเสียดายมากเลยจะเอาไว้ทำเป็นพริกแห้งซะหน่อยค่ะ เพลี้ยค่ะ เพลี้ยสีดำตัวอ่อนนะคะ มีต้นนี้ต้นเดียวนะคะ แล้วพริกต้นนี้กำลังดกด้วย ต้นอื่นยังไม่มีนะคะแล้วก็สูงดูดิคะติดถึงยอดเลย พริกงามมากจริงๆพริกสดค่ะแล้วก็พริกไทย กระเทียม น้ำยาล้างจานค่ะแช่ไว้1คืนนะไม่ค่อยอยากจะใช้พริกเลยเพราะว่าตัวเองเป็นคนแพ้พริกอะแพ้กลิ่นพริกอะไม่รู้เป็นไรแต่กินพริกได้นะ <coughs> คนฉีดจะตายก่อนค่ะเนี่ย น้ำยาฉีดไม่พอค่ะ เลยต้องมานั่งฉีดน้ำก่อน เดี๋ยวไว้ทำใหม่พรุ่งนี้ค่ะ เยอะจริง
ไปค่ะ กลับเข้าบ้านกันไปดูนะคะว่าจะได้พริกสักเท่าไหร่
เสียดายพริกจังเลย กำลังงามเลยอ่ะ
No, no, very no.
ได้โนลูก สีเขียวสีเขียว
No, no, sí. Lo cogí muy bien. Este.
หอมแดงฝรั่งเศสนะคะ เอามาทำความสะอาดค่ะเพราะว่าถอนมาตั้งหลายวันแล้วค่ะเพิ่งจะมีเวลาได้ตัดทำความสะอาด ได้เยอะเหมือนกันค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพริกทั้งหมดที่ได้นะมาชั่งดูนะคะ นี่ประมาณ300นะอันโลกับอีก4ขีดได้ค่ะ พริกของสเปนนะคะเอามาทำเป็นพริกแห้งพริกป่นได้นะคะรสชาติมันจะไม่ค่อยเผ็ดมากมันก็คล้ายๆกับพริกเม็ดใหญ่บ้านเรานะคะปีที่แล้วนะคะ
¿Y cómo comes salsa si no puedes coger más? Significa, <laughs>
Bien.
Muy bien. Rollitos de otoño.
Primavera.
Autumn rolls.
แผ่นแข็งๆอะค่ะ มันอมน้ำมันนะ มันไม่เหมือนกับเราใช้แป้งสดนะเนาะ แผ่นสดอร่อยกว่า ไม่อมน้ำมันด้วย Dentro muy bien, ¿no?
Mm, mm.
Bastante.
También, ¿eh? Crujientitos. Boliches.
Happy นะ อืม อืม
Prefería un caldiño de berzas, pero.
ขอบคุณค่ะ
Gracias.
Gracias de nada.
¿Cómo se dice?
Gracias.
Muy bien.
<laughs>
Busca. Busca agua.
อืม
Toma.
อ่ะหนูจะไปเอาอะไรลูก
Quiero. Aquí.
จะไปเอาอะไรอ่ะ
El agua. Porque llueve o no.
อืม
Llueve.
ลูซี่ไปโรงเรียนได้2วันแล้วนะคะ ไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ไม่ร้องไห้งอแงสักนิดเลย แถมสนุกสนานอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ของเล่นใหม่ๆค่ะ ช่วง2วันแรกนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะให้ไปอยู่แค่ประมาณ2ชั่วโมงได้ค่ะ ก็จะไปรับไปส่งค่ะ แต่พอวันจันทร์เนี่ยก็จะเริ่มขยายเวลามากเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเข้าเรียนประมาณตอนช่วงบ่ายโมง ก็คือให้ไปหัดกินข้าวที่นู่น แล้วก็ให้นั่งรถโรงเรียนกลับกันเองค่ะ ตอนนี้โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ ฟังเข้าใจมากขึ้น เริ่มเล่นคนเดียวได้ แล้วก็ไม่งอแงกับแม่รถเลยสักนิดนะคะ เวลาแม่รถต้องเข้าสวนทำงาน ปลูกผัก แค่บอกว่าเดี๋ยวแม่ปลูกผักนะ อยู่คนเดียวนะ ดูโทรทัศน์ไปก่อน เล่นคนเดียวไปก่อน เขาก็เข้าใจค่ะ
มาค่ะ เก็บพริกอิตาลีกัน หัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย โอ้โห ดูสิคะ น่าจะเก็บได้อีกสัก2รอบนะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ โอ้โห
พริกหยวกอิตาลีนะคะ ตอนนี้ราคาที่ตลาดนะ อยู่ที่ประมาณ 1 ยูโรค่ะ ต่อกิโลกรัม ก็มันเยอะอะค่ะนะ ทุกคนทุกที่ ตอนนี้ช่วงหน้าร้อนมันก็มีวางขายเกลื่อนเลยค่ะ รถก็เลยไม่ได้เอาไปขายนะคะ ตั้งใจจะเก็บเอาเข้าตู้แช่แข็งค่ะ เผื่อเอาไว้กินตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ รถคงจะเก็บได้อีกประมาณ2ครั้งค่ะ ก็น่าจะหมดแล้ว แล้วก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มันก็จะล้มตายไปเรื่อยๆนะ เราก็ต้องรื้อถอนออกมาค่ะ เพื่อปลูกผักหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้ก็เก็บ ให้เต็มที่ไปเลย ปีนี้โรสปลูกพริกหวานยักษ์สเปนนะคะ ได้ผลผลิตดีกว่าปีที่แล้วมากเลยค่ะ ออกมาสวยแล้วก็หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เริ่มเป็นสีแดงบ้างแล้วนะคะ เป็นบางลูกค่ะ ก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เด็ดไปเนี่ย แล้วก็เอาไปวางไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ได้เอาไปกินนะคะ ก็ให้มันออกเป็นสีแดงให้ทั่วค่ะ มันจะได้ออกหวาน แล้วก็กินอย่างอร่อยค่ะ เวลาเราทำอาหารเนี่ย รสชาติมันจะอร่อยหวานมาก ดูสิคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ภูมิใจจริงๆค่ะ
โอ้ แตกเลย ยวงหลุดออกมาเลยอะ โอ้ my god แดงสวยมาก
รอบนี้ก็เก็บทั้งพริกหยวกอิตาลี พริกหวานยักษ์นะคะ เต็มตะกร้าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่ทันจะขนผักเข้าบ้านเลยค่ะ ลูซี่บอกว่าอยากจะอาบน้ำ ก็ต้องรีบไปอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็มาขนผักต่อค่ะ ตอนนี้ใกล้จะ สามทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ลูซี่ก็เดินเก็บเสื้อผ้าของตัวเองที่ถอดทิ้งไว้นะคะ ทุกอย่างเลยทั้งรองเท้ากางเกง ไปค่ะ กลับเข้าบ้านกันนะคะ ดีที่ว่าที่นี่นะคะ มันไม่มียุงนะ สบายๆค่ะ ลูซี่บอกว่ารถเข็นของเขาหนัก ก็ย้ายเอามาใส่ที่รถเข็นของแม่โรสค่ะ แล้วก็เข็นตัวเบาๆกลับเข้าไปในบ้าน ความฉลาดของลูซี่เยอะจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้รถไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ